สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับ 16 กันยายนพี่น้องครับหลังหวยออกเจอกันอีกแล้วพี่น้องนะครับ เศร้าใจ <laughs> ไม่ได้เล่นหวยหรอกพี่น้องครับ แต่ชอบเลข9แค่คิดก็ผิดแล้วพี่น้องนะครับ ก็เจอกันพี่น้องครับวันนี้ผมมา พาพี่น้อง FC มาดูชวนชม ที่ตัดทำรากเรียบร้อยพี่น้องนะครับ พอดีไม่มีเวลาเพียงพอพี่น้องครับ ที่จะมาทำให้พี่น้อง FC ดูในการตัดรากตะขาบนะครับ ก็ไม่ยากพี่น้องนะครับถ้าเราจะทำผมก็ไปซื้อมีดมาใหม่ด้วยพี่น้องครับวันนี้นะครับ <coughs> นี่พี่น้อง รากออกดีมากพี่น้องเชื่อผมไหม เพราะว่าอะไรครับ มันจะออกนี่แหละพี่น้องครับนี่ผิวอ่อนๆขาวๆนี่แหละนะครับ ตรงนี้พี่น้องนะครับ ผมก็เลย จะไม่เอาไว้นานพี่น้อง ใจจริงอยากจะปลูกให้มันเสร็จภายในวันนี้เลยแต่ว่าเราไม่พร้อมนะครับ เพราะว่าไม่มีเวลาพี่น้อง ติดยุ่งกับหลานชายพี่น้องครับ การทำรากตะขาบพี่น้องครับ มันจะ รากมันจะออกดีมากพี่น้องถ้าว่าเราเอาชวนชม ที่อายุยังน้อยอยู่นะครับมาทำนี่ ขาวๆแบบนี้พี่น้องครับแจ๋วเลยนะครับ ข้อเสียก็คือ สายพันธุ์นี้เขาไม่นิยมเอามาทำรากตะขาบกันพี่น้อง นะครับสังเกตเวลาที่ผมถอนพี่น้องครับคลิปก่อนหน้านี้ผมถอนมาพี่น้อง รากเขาจะ ออกมาเยอะนะครับ มันจะแตก รากมันจะแตกออกเป็นง่ามพี่น้องครับ มันไม่เป็นลำต้นนะครับ มันจะอ้วนออกอย่างเดียวพี่น้องนี่ มันจะอ้วนจะบานออกอย่างเดียวนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะ ทำรากตะขาบแล้วมันจะสวยจริงหรือเปล่านะครับพี่น้อง สองต้นที่ทำก่อนหน้านี้ก็โอเคแล้วใบมาแล้วพี่น้องครับนะ นี่พี่น้อง ชวนชมต้นนี้พี่น้องครับ ถ้าเป็นชวนชมแก่ อายุเยอะ รากมันจะออกยากนะพี่น้องครับนี่รากมันจะออกยาก พี่น้องสังเกตดูนะครับนี่มันเขียวไปหมดเลยพี่น้อง ตรงขาวๆผมตัดทิ้งไปพี่น้องครับเพราะว่าไม้ต้นนี้ มันเน่านะครับถอนขึ้นมา มันติดเชื้อนิดนึงพี่น้องครับผมก็เลยไล่ตัดจนหมดนะครับต้องตัดออกให้หมดพี่น้องเดี๋ยวมันจะลามครับ มันก็เลยเหลือแต่ ลำเขียวๆอยู่อย่างนี้พี่น้องครับ ถ้าเป็นเช่นนี้พี่น้องเราจะต้องมา เอามีดมาปาด ให้รอบเลยปาดรอบๆนี่เห็นไหม ให้มองเห็นขาวๆหน่อยพี่น้องนะครับ แบบนี้จะ รากจะออกได้นะครับและดีด้วย ว่าจะทำให้ดูพี่น้องครับก็ไม่ว่างนะครับ ตัวนี้ก็ต้องเลี้ยงเอาให้มันอ้วนพี่น้อง ทำรากตะขาบพี่น้องครับนี่ ตัดเฉพาะตรงขาวๆนี่แหละพี่น้องอย่าให้ตัดขึ้นมานี่นะครับ ตัดบริเวณนี้พี่น้องนี่ แต่ต้นนี้พี่น้องครับชวนชมสายพันธุ์นี้ ถ้าเราตัด ขึ้นมาอีกหน่อยพี่น้อง มันก็จะ ไม่มีลำต้นเลย ก็เลยจำเป็นที่จะต้องตัดด้านล่าง ให้มันเหลือต้นหน่อยนะครับ นี่แหละพี่น้องครับเขาถึงไม่ค่อยอยากจะเอาไปทำรากตะขาบกันนะครับ แต่ผมก็พอจะ มีวิธีมีเทคนิคนิดนึงแหละพี่น้องครับเรื่องการทำรากตะขาบ นะครับ ถ้าเราปล่อยไว้ ต้นใหญ่กว่านี้ปลูกไว้นานกว่านี้พี่น้องครับรับรองเลยทำไม่ได้แน่นะครับจะต้องปล่อยให้เป็นโขดใหญ่ๆพี่น้องนะครับ ชวนชมสายพันธุ์นี้พี่น้องครับถ้าพี่น้องจะทำรากตะขาบนะครับ รอให้ผมทำก่อนนะ ว่ามันจะเป็นเช่นไรพี่น้อง <laughs> นะครับ แต่ผมคิดว่าถ้าทำจริงๆพี่น้องครับมันจะต้องใช้ ชวนชมอายุน้อยนะครับ อายุน้อยๆหน่อย ต้นเล็กๆนะครับต้นเล็กๆพี่น้อง มันถึงจะทำได้ดีนะ เราค่อยมาเลี้ยงเอาให้มันโตพี่น้องนะครับ เดี๋ยวจะเดินไปเอามาให้ดูพี่น้องครับมีอยู่ต้นหนึ่งพี่น้อง ผมลองทำดูนะครับ ตัดแล้วปลูกเลยพี่น้อง เพราะว่า สังเกตดูว่ามันไม่ค่อยมีคนเอามาทำรากตะขาบ ผมก็เลยใช้วิธี ทดลองดูพี่น้องครับหนึ่งต้นนะครับได้เรื่องเลยนะ เดี๋ยวจะไปหยิบมาให้ดูพี่น้องนะครับ ครับพี่น้องครับ นี่คือชวนชมพี่น้อง <laughs> อันนี้ผมทดลองพี่น้องครับเป็นงานทดลองนะครับ ตัดแล้วปลูกเลยพี่น้องนะครับ ทำตั้งแต่แยกปลูก ลงกระถางได้ใหม่ๆนู่นแหละพี่น้องครับ ก็เลยทดลองดูพี่น้องนะครับ เพราะว่า สังเกตแล้วพี่น้องครับทำไมเขาไม่ทำรากตะขาบสายพันธุ์นี้นะครับ ทั้งๆที่เป็นชวนชมเหมือนกันพี่น้อง พอสั่งเมล็ดมาปลูกโตขนาดนี้แล้วพี่น้องครับโตขนาดนี้ ถึงบางอ้อเลยพี่น้องนะครับมันเป็นอย่างนี้นี่เอง เพราะว่า มันเป็นไม้โชโหดพี่น้องนะครับไม่เหมาะแก่การทำรากตะขาบ นะครับ แต่ผมก็ลองทดลองดูแล้วแหละพี่น้องครับนี่ อันนี้ต้นเล็กนะครับ ใหญ่อีกมีอีก2ต้น ที่ทำกันไปปลูกไปแล้วนะครับใบมาแล้วพี่น้องนะครับ อันนี้จิ๋วสุดพี่น้องครับเล็กมากพี่น้องนะ เทียบกันกับนิ้วก้อยพี่น้องครับดู เทียบกันดูพี่น้องเล็กนิดเดียวนะครับ ลองทำดูรากตะขาบดูพี่น้อง นะครับ ออกมาได้สวยงามมากพี่น้อง ที่เห็นอยู่นี่ก็จะเอาไป จะวางไว้แบบนี้ก่อน นะครับตั้งใจว่าจะปลูกให้มันเสร็จพรุ่งนี้นะครับ แต่ไม่รู้จะได้ปลูกหรือเปล่าพี่น้องนะครับ ผมจะต้อง ทาปูนแดงไว้พี่น้องนะครับ ทาปูนแดงสักนิดนึงพี่น้องครับ เดี๋ยวไม้มันจะติดเชื้อนะครับ <coughs> ก่อนที่จะ เดิมทีว่าใช้กาวร้อนพี่น้องครับก็คงจะไม่ใช้หรอกมันเยอะเกินนะครับ จะใช้ปูนแดงช่วยมัน และก็จะ ใช้น้ำยา B1 พี่น้องครับ เอาน้ำยา B1 มาป้ายรอบๆเอาลงปลูกเลยพี่น้องนะครับ พรุ่งนี้น่าจะได้เห็นกันพี่น้องครับ เดี๋ยวไปดูดอกไม้กันพี่น้องครับมี2 3 สี ไปดูความสวยงามของคาราเมลพี่น้องดอกเต็มต้นเลยพี่น้องครับ กิ่งจะหักแล้วพี่น้องนะครับก่อนจากการคลิปนี้พี่น้องนะครับผม ดูมายากันพี่น้อง <coughs> มายานะครับ ผมเคยบอกไปแล้วนะครับพี่น้องครับมายามี3เหมือน3จังหวะพี่น้องนะครับ เนี่ยเห็นไหม จากนี่ครับ1แล้วก็มา2แล้วก็มา3พี่น้อง แรกๆก็จะขาวๆเหลืองๆหน่อยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นสีนี้ ก่อนที่จะ มาสุดที่สีเข้มๆครับ มันเป็นไม้เปลี่ยนสีพี่น้องนะครับสำหรับมายาพี่น้อง ส่วนสีนี้พี่น้องครับ อันนี้เป็นหอมมะลินะพี่น้องนะครับ เป็นหอมมะลินะครับ ผิวเขาออกจะ นี่เห็นไหมพี่น้องลักษณะผิว เห็นทีแรกก็นึกว่าปทุมมาพี่น้องแต่ไม่ใช่นะครับนะ เป็นหอมมะลินะครับพี่น้องหอมมะลิ นี่นะครับ นี่เป็นแดงจักรพรรดิพี่น้อง แดงจักรพรรดินะครับ ผมไม่เหลือกิ่งแล้วพี่น้องครับกิ่งของผมหมดแล้วพี่น้องนะครับ เป็นแดงจักรพรรดิพี่น้องนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูคาราเมลพี่น้องเต็มต้นเลยนะครับ นี่ก็เป็นภาพรวมๆพี่น้องทำมาไว้พี่น้องครับนี่ จนชมผมนะครับ โน่นพี่น้องเอาใส่ถุงดำแล้วนะครับพี่น้องครับ อันนี้หน้าตอใหญ่พี่น้อง หน้าตอใหญ่นะครับนั่งแท่นเอาไว้พี่น้องครับ นี่ดอกก็ยังไม่บานพี่น้องนี่ ผีเสื้อเริ่มมาไข่แล้วพี่น้องครับเพียบเลยเก็บออกนะครับ เก็บออกจนหมดแล้วพี่น้อง อันนี้ก็นั่งแท่นไว้พี่น้องครับนี่นั่งแท่นเอาไว้ บาร์บี้ครับผม นี่พี่น้องอันนี้บาร์บี้พี่น้องครับบาร์บี้ กิ่งมันโน้มลงพี่น้องครับ สวยดีนะครับผมก็ชอบพี่น้องครับบาร์บี้นะครับ อันนี้นั่งแท่นไว้พี่น้องนะครับนั่งแท่นไว้ได้บาร์บี้เดิมๆของเขาแหละ แล้วก็มีอีก นี่ก็นั่งแท่นไว้พี่น้องครับ นี่ก็บาร์บี้เหมือนกันพี่น้อง นะครับ นั่งแท่นเอาไว้นะครับ ขยายพันธุ์ เดี๋ยวจะไม่มีไม้นั่งแท่นนะครับพี่น้อง อันนี้ส้มจิ๋วพี่น้องครับดอกเยอะแต่ไม่บานให้ผมเลยพี่น้องนี่ ส้มจิ๋วนะครับต้องรอวันที่เขาบานเยอะๆพี่น้อง ส้มจิ๋วนี่ นะครับโดนน้ำฝนหนัก ส่วนคาราเมลพี่น้องนี่ครับผม สีเหลืองๆพี่น้องครับเป็นคาราเมลนะครับ มีอยู่3กิ่งพี่น้องครับ ดูดอกพี่น้องสู้ฝนดี เละเป็นเละครับดูพี่น้องครับ ต้องยกขึ้นมาดูพี่น้องคาราเมลเนี่ย กิ่งจะหักแล้วลูกเอ้ย นี่ครับคาราเมลพี่น้อง กิ่งจะหักแล้วพี่น้องหนักเกินนะครับหนักกิ่งพี่น้องหนักดอก นะครับ มันยังตัดไม่ได้นะครับตัดไม่ได้พี่น้องตัดไม่ได้นะครับ ยังไม่ถึงเวลาที่จะตัดมัน ครับ ส่วนเฟอร์รารี่พี่น้องครับบานยากเหลือเกินพี่น้องผมก็งงเหมือนกันนี่ นะครับ เห็นอย่างนี้พี่น้องครับนี่กว่าจะบานนะครับ ไม่รู้ว่าวันไหนจะบานให้พี่น้องนะครับผมก็อยากได้มันอยากได้ภาพมันพี่น้อง บานยากมากพี่น้องครับมันบานยากพี่น้องนะครับเป็นเพราะอะไรไม่รู้ มีแต่ผีเสื้อแหละจะมาไข่ทิ้งไว้พี่น้องครับนี่เฟอร์รารี่นะครับ เริ่มเห็นสีสันแล้วนี่นะครับผม ไปครับพี่น้องครับอำลาพระจากพี่น้องก่อนคลิปนี้พี่น้องนะครับค่ำแล้ว นี่นะครับ เหมือนเดิมเลยพี่น้องครับผมก็ต้องไปเอาหลานเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับผมขายของด้วยพี่น้องนะครับก็ลาไปพี่น้องครับ อันนี้บาร์บี้พี่น้องนะครับ ลาด้วยบาร์บี้เลยนะครับพี่น้องนะครับผมเจอกันใหม่พี่น้องนะครับผิดพลาดประการใดขออภัยพี่น้อง FC ด้วยนะครับผมพี่น้องครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจพี่น้องนะครับผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ